สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับอออีกแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้ได้ผักชีลาวมา ก็เลยสิมาเฮ็ดแกงอ่อมไก่นะจ้ะ แกงอ่อมไก่ใส่ผักรวมนะจ้ะ เฮาก็มาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะจ้ะ ออสิใส่ต้นหอมสี่ต้นจ้ะ แล้วก็สิมีผักชีลาว เอ่อ ประมาณกำหนึ่งนะจ้ะ หรือขีดหนึ่งนะจ้ะ แล้วก็ก็สิหั่น แล้วก็แต่กะหล่ำครึ่งหัวจ้ะ กะหล่ำครึ่งหัวหรือว่าสี่ขีดนะจ้ะ ผู้ใดมีผักอย่างอื่นก็ใส่ได้เด้อจ้ะ แต่ว่าอ๋อได้ผักส่ำนี้เนาะจ้ะ อ๋อก็สิมาหั่นตะไคร้ต้นหนึ่งจ้ะ แล้วก็มีหอมแดงแขกหนึ่งหัว สับแหน่จักหน่อยเพื่อมันตำได้ง่ายขึ้นจ้ะ อ๋อก็สิได้ใส่บักพริกสดประมาณสิบเม็ดนะจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ตำคะ ตำตะไคร้พริกแล้วก็หอมแดงใส่กันจ้ะ ตำพอหยาบเนี่ยจ้ะ บ่ละเอียดปานใดจ้ะ แกงอ่อมไก่บ้านเฮานี่มันต้องใส่ผักอีตู่นะพี่น้อง มันจั่งค่อยสิหอม มันค่อยสิแซ่บ แต่ว่าอยู่เดนมาร์กนี่มันบ่มีขายแหมจ้ะ หน้าหนาวก็หากินบ่ได้ หน้าร้อนนี่ต้องปลูกเอง แล้วจั่งซั้นก็หากินพอได้อยู่จ้ะ ผักอีตู่ อันนี้ออก็ได้เนื้อน่องไก่มาเนาะจ้ะ อันเพิ่นแยกขายแต่น่องในห้าง ออก็เลยได้เนื้อ เอ้ย ได้น่องมา แต่คือสิไก่พันธุ์เนื้อหรือไก่พันธุ์ไข่นี่ล่ะจ้ะ คล้ายๆเนื้อมันคล้ายๆไก่บ้านนี่จ้ะ ออสิมาสับแล้วออก็สิมาคั่วใส่กับเครื่องที่เราตำไว้เนาะจ้ะ อันนี้มันก็สิแห้งแหน่จักหน่อย ออก็สิหยอดน้ำลงไปจักหน่อยนึงเนาะจ้ะ หยอดน้ำแล้วก็คั่วให้เข้ากันจักหน่อย ออก็สิมาปรุงเลยเนาะจ้ะ อันนี้ใส่เครื่องปรุงกันเลย อันผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา ออก็ใส่เกลือครึ่งช้อนชา แล้วตามด้วยอันน้ำปลาร้าหนึ่งช้อนกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะจ้ะ แล้วก็ตามด้วยผงนัว ผงชูรสครึ่งช้อนชานะจ้ะ ออก็สิเติมน้ำลงไปกะเอาเนาะจ้ะพี่น้อง อันไก่น้อยไก่หลายผักน้อยผักหลายก็กะเอาน้ำใส่เอาจ้ะ แล้วออก็สิคั่วให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะจ้ะ ออก็สิเอากะหล่ำมาใส่เนาะจ้ะ แล้วก็สิคั่วจนกะหล่ำมันสุกดีเนาะจ้ะ ถ้ากะหล่ำ เอ่อ มันสุกดีแล้วมันสิหวานเนาะจ้ะ กะหล่ำสุกดีแล้วออก็สิเติม อ่า ใบบักกูดเนาะจ้ะ ลงไปนำเพื่อได้กลิ่นหอมจ้ะ จักสี่ห้าใบเด้อฉีกก่อนสิได้กลิ่นหอมเนาะจ้ะแล้วก็สิตามด้วยต้นหอมที่เหลือเนาะจ้ะก่อนหน้านั้นออสิใส่อั่น อันต้นหอมที่เป็นส่วนสีขาวลงไปก่อนเนาะจ้ะพร้อมกับกะหล่ำอันนี้ออสิเหลือ อันส่วนสีเขียวแล้วก็ผักชีลงไปจ้ะผักชีลาวลงไป อันนี้พอใส่ผักชีลาวกับต้นหอมลงไปแล้วออสิบ่บ่คั่วโดนปานใดเด้อจ้ะคราวเดียวพอให้ผักสลดพอให้ได้มันกลิ่นหอมของผักน่ะจ้ะแล้วก็พอเลยจ้ะนี่ก็พร้อมกินแล้วจ้ะนี่ แป๊บเดียวจ้ะได้แล้วหอมไก่แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีลาวหอมๆจ้ะน้ำเอาเจาะเนาะจ้ะจ้ำกับข้าวเหนียวร้อนๆนะจ้ะคลิปหน้าออสิเฮ็ดหยังก็กดติดตามไว้เลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า